สวัสดีครับผมนายธีรวัฒน์สอนง่าย วันนี้จะพาไปชมเกาะพีพีกันไปกัน
Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't
มาเที่ยวกระบี่ทั้งทีก็ต้องไปชมทะเลสวยๆกันอยู่แล้ว งั้นขอแนะนำให้มาเดินชิลๆที่หาดอ่าวต้นไทรกันดีกว่า หาดสวยแห่งนี้อยู่ที่เกาะพีพีดอนนี่เอง จะว่าเป็นหาดดังก็ใช่ อย่ารอช้าดีกว่าไปเที่ยวกันเลยครับ
I feel like I'm losing my mind.
ในการเดินทางมายังอ่าวหาดต้นไทรสามารถเดินทางไปด้วยเรือเฟอร์รี่หรือสปีดโบ๊ทได้ครับ โดยให้ลงเรือที่ท่าเรือลองจิหลอด ที่มีให้บริการตั้งแต่ แปดโมงสามสิบ ถึงบ่ายสองสามสิบ แต่ถ้ามาจากเกาะพีพีก็จะช่วงให้บริการตั้งแต่เวลา เก้าโมงถึงสี่โมง ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ค่าโดยสารคนละ สามร้อยห้าสิบ บาท ราคาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยโดยประมาณครับ
Don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor.
หาดอ่าวต้นไทรตั้งอยู่ทิศตะวันตกของเกาะพีพีดอนในจังหวัดกระบี่ ในบริเวณของอ่าวต้นไทรนั้นจะเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นท่าเรือหลักของเกาะ อีกทั้งยังเป็นที่พัก ที่มีร้านจำหน่ายทัวร์ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านขายของต่างๆ รวมไปถึงสถานที่บันเทิงยามค่ำคืนอีกด้วยครับ
That's it, the end of the song. Next time you'll sing along.